การเดินสายขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะของคุณพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะดำเนินไปอย่างคึกคักตั้งแต่หลังการเลือกตั้งที่ผ่านมานะคะและล่าสุดค่ะคุณพิธานำคณะขึ้นภาคเหนือนะคะล่าสุดวันนี้คุณพิธาไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะขณะที่คุณอานนท์นำพาแกนนำคณะราษฎรค่ะม็อบฝ่ายสนับสนุนพรรคก้าวไกลและคุณพิธาได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะโดยระบุว่าถ้ากกต.แขวนสส71คนจริงเป็นเรื่องใหญ่นะครับเปิดสภาไม่ได้ประยุทธ์อยู่ยาวนะครับโปรดติดตามและเตรียมรองเท้าผ้าใบให้พร้อมครับนับว่าเป็นการส่งสัญญาณนะคะปลุกให้มวลชนเตรียมพร้อมที่จะออกมาเคลื่อนไหวบนท้องถนนของคุณอานนท์นำพานะคะเป็นวันที่2ติดกันแล้วค่ะนอกจากนี้นะคะในข้อความใน Facebook นะคะก็ยังระบุว่าอยากสื่อสารไปยังผู้ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลที่เชื่อว่าการชุมนุมทางการเมืองไม่จำเป็นไม่มีพลังไม่ใช่จังหวะที่ควรทำควรปล่อยให้พรรคดิวไปก่อนถึงเวลารอสัญญาณแล้วค่อยออกนอกจากนี้นะคะก็ยังบอกว่าการที่คุณพิธาค่ะเดินสายไปต่างจังหวัดนั้นไม่ใช่ไปเที่ยวค่ะแต่เป็นการเตรียมความพร้อมที่จะสู้เมื่อฝ่ายสังคมเก่าปฏิเสธเสียงประชาชนและยังทิ้งท้ายเอาไว้น่าสนใจนะคะคนที่ปราบปรามผู้ชุมนุมคือคนผิดผิดกติกาผิดรัฐธรรมนูญจุดเปลี่ยนนี้สำคัญการออกมาเคลื่อนไหวนะคะของแกนนำกลุ่มราษฎรนะคะด้วยการปลุกมวลชนให้ออกมาเตรียมชุมนุมกดดันนะคะกำลังเกิดเป็น2แนวรบค่ะแนวรบแรกนะคะก็คือการกดดันพุ่งเป้าไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้เร่งประกาศรับรองคุณพิธาเป็นสสแล้วก็เข้าไปในสภานะคะในขณะที่นะคะแนวทางที่2นั่นคือการเตรียมกดดันวุฒิสมาชิกค่ะเพื่อให้โหวตชื่อคุณพิธาริมเจริญรัตน์เป็นนายกคนที่30ค่ะการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลและม็อบราษฎรตลอดจนเครือข่ายนะคะกำลังถูกจับตาว่าพวกเขากำลังเดินเกมค่ะบนท้องถนนเพื่อกดดันให้คุณพิธาฝ่าด่านรัฐสภาได้สำเร็จและถ้าคุณพิธานะคะยังติดปัญหาเรื่องของหุ้น ITV และฝ่าด่าน250 สวไม่สำเร็จค่ะโอกาสที่ม็อบจะลงถนนก็เป็นไปได้มากขึ้นค่ะอย่างไรก็ดีนะคะก่อนหน้านี้ค่ะมีนักการเมืองหลายฝ่ายเคยวิเคราะห์นะคะบอกว่าหากม็อบฝ่ายสนับสนุนพรรคก้าวไกลลงถนนนะคะก็จะกลายเป็นความสุ่มเสี่ยงที่จะให้กองทัพเนี่ยฝ่ายความมั่นคงออกมาค่ะจนสุดท้ายก็จะต้องไปจบที่รัฐประหารอาจไม่เป็นผลดีกับพรรคก้าวไกลกับคุณพิธาและก็ม็อบคณะราษฎรนะคะแต่ล่าสุดค่ะน่าสนใจมีการประเมินจากแหล่งข่าวนะคะทั้งฝ่ายการเมืองและก็ฝ่ายนักวิชาการผ่าน Siamrath ไฮไลท์ประเด็นร้อนค่ะโดยเชื่อว่านะคะในมุมกลับกันค่ะนี่คือความพยายามนะคะและก็คือความจงใจ ที่จะออกมาเคลื่อนไหวบนท้องถนนให้เกิดความวุ่นวายจนนำไปสู่การปฏิวัติภาคประชาชน ซึ่งแน่นอนว่าการเคลื่อนไหวชุมนุมนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นย่อมมีความแตกต่างไปจากการชุมนุมม็อบเสื้อสีต่างๆที่เคยผ่านมาค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะยังต้องมองไปที่กองทัพค่ะจะรับมือเรื่องนี้อย่างไรแม้ก่อนหน้านี้ค่ะบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกนะคะเคยออกมาย้ำหลายครั้งกับสื่อค่ะบอกว่าให้ลบคำว่ารัฐประหารในยุคของตนเองไปได้เลยค่ะแต่น่าสนใจนะคะว่าสถานการณ์ในการเมืองห้วงเวลานี้ค่ะหากการชุมนุมมีความสุ่มเสี่ยงนะคะที่จะใช้ยุทธวิธีการก่อจลาจลสร้างความวุ่นวายและผู้ชุมนุมก็ควบคุมกันไม่ได้ค่ะล้วนแล้วแต่เป็นสถานการณ์ค่ะที่ถูกจับตาว่าก่อนที่ผู้นำเหล่าทัพจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายนนี้พวกเขานะคะจะต้องรับมือกับสถานการณ์การชุมนุมจนทำให้กองทัพจะต้องออกมาขยับจนนำไปสู่การรัฐประหารตามที่ม็อบต้องการหรือไม่ค่ะ